กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาตามต่อเรื่องของการนำเสนองานวิชาการประจำรุ่นของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนยปสรุ่นที่ 13 ที่ยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์การป้องกันการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเชิงรุก เมื่อวานนี้มีการนำเสนอข้อเสนอแนะกันไปแล้ว วันนี้จะมีการวิพากษ์ยุทธศาสตร์ดังกล่าว ทั้งในมุมมองของนักวิชาการสื่อสารมวลชน ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม ซึ่งทุกฝ่ายเห็นตรงกันค่ะ ว่าความสำคัญของยุทธศาสตร์นี้เนี่ยจะต้อง 1. เดินหน้าเปิดเผยข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างโปร่งใส 2. ต้องสามารถตรวจสอบได้ และ 3. คือเรื่องของการลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐ และนอกเหนือจากนี้นะคะ วันนี้เราจะมีโอกาสรับฟังมุมมองแนวนโยบายในการบริหารจัดการอย่างโปร่งใส เพื่อกรุงเทพที่ดีกว่าของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ด้วยไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ การวิพากษ์การนำเสนอผลงานวิชาการเกี่ยวกับการจัดทำยุทธศาสตร์รุ่นของผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง หรือนยปส 13 ในหัวข้อ ยุทธศาสตร์การป้องกันการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเชิงรุก โดยผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นางสาวลิซ่างามตระกูลพาณิชย์นายกสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยนายสมโภชโตรักษาผู้จัดการฝ่ายข่าวบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุโดยมีนางสาวอรวรรณกลิ่มวิรัตกุลเป็นผู้ดำเนินรายการนางสาวลิซ่ากล่าวว่าพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างปี 2560 เปิดช่องให้มีการทุจริตหรือการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐมากขึ้นดังนั้นจึงส่งผลต่อผู้ประกอบการจึงอยากจะให้เห็นการบังคับใช้กฎหมายเพื่อปราบปรามซึ่งการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันต้องทำกันทั้งระบบควบคู่กันไปกับการป้องกันและการสร้างจิตสำนึกพร้อมกันนี้ก็มีการตั้งคำถามถึงยุทธศาสตร์ที่เสนอให้มีกฎหมายลงโทษผู้ร้องเรียนที่ไม่มีมูลว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงจะจัดการอย่างรวดเร็วได้อย่างไรเพื่อให้ทุกฝ่ายเห็นว่าการปราบปรามคอร์รัปชันมีผลจริงส่วนข้อตกลงคุณธรรมก็ยังพบว่ามีหลายโครงการค่ะที่ดูแล้วไม่เข้ากระบวนการซึ่งก็เกิดจากการใช้ดุลพินิจของคณะกรรมการหรือตัวแทนภาครัฐในการบริหารสัญญาจึงอยากจะให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกภาคส่วนเช่นปัญหาเชิงเทคนิคต่างๆก็ต้องผลักดันให้หน่วยงานที่เป็นมืออาชีพในแต่ละด้านเข้ามาช่วยดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาการล็อกสเปคที่แฝงอยู่และนอกเหนือจากนี้นะคะก็ควรต้องให้ความสำคัญกับการติดตามหลังจากที่เสร็จสิ้นโครงการด้วยเพราะถึงแม้ว่าจะเป็นโครงการที่ประมูลไปได้ในราคาที่ต่ำกว่าราคากลางแต่กลับพบว่าคุณภาพของงานไม่ได้ตามมาตรฐานจึงส่งผลให้ภาครัฐต้องเสียผลประโยชน์นอกจากนี้ก็พบว่าผู้ที่ประมูลโครงการต่ำกว่าราคากลางทำงานไม่เสร็จและทิ้งงานเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ ในขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์กล่าวว่ากระบวนการวิจัยของนยปส 13 ถือว่าครบถ้วนทุกประการและเลือกเป้าหมายที่สูงที่สุดนั่นคือข้อมูลจากปปช.เพราะกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเป็นปัญหาที่ถูกกล่าวหาเยอะส่งผลทำให้คะแนน CPI ประเทศไทยอยู่ที่ 38 คะแนนจากเต็มร้อยซึ่งมาจากการไม่เคารพกฎระเบียบเพราะฉะนั้นกระบวนการสำคัญก็คือนักการเมืองข้าราชการและประชาชนรวมถึงเอกชนที่จะต้องตระหนักรู้และได้รับการปลูกฝังเนื่องจากถือเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องฟังเสียงคนรุ่นใหม่ในอนาคตให้ร่วมกันกำหนดชะตาชีวิตของประเทศนี้ซึ่งจากประสบการณ์ก็พบว่ามีการร้องเรียนการทุจริตลักษณะบัตรสนเท่เยอะมากแต่ปรากฏว่าไม่อยากทำร้ายใครเพราะกลัวจะเสียความสัมพันธ์และหาหลักฐานการรับสินบนไม่ได้จึงอยากจะเห็นปปช.ถอดรหัสวิเคราะห์คดีแดงแล้วนำยุทธศาสตร์นี้ไปปรับเป็นแผนปฏิบัติการต่อไปค่ะ ส่วนนายสมโภชกล่าวว่าในบทบาทของสื่อมวลชนได้ติดตามเรื่องนี้เหมือนกับหมาเฝ้าบ้านเนื่องจากคนไทยทุกคนเป็นเจ้าของเงินดังนั้นจึงมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารและตรวจสอบการใช้งบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างโครงการต่างๆอย่างถูกต้องเป็นธรรมและเสมอภาคซึ่งหากการจัดซื้อจัดจ้างยังคงใช้ดุลพินิจก็จะยิ่งเกิดช่องว่างของการทุจริตคอร์รัปชันมากขึ้นเพราะฉะนั้นองค์กรตรวจสอบจึงต้องไม่ใช้กฎหมายเพื่อปิดหูปิดตาและปิดปากพี่น้องประชาชน รัฐธรรมนูญในปี 2560 มาตรา 63 ถือเป็นนกลไกในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประเทศที่รัฐจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมให้ความรู้กับประชาชนถึงอันตรายจากการทุจริตคอร์รัปชันป้องกันและส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการทุจริตดังนั้นผู้บริหารจำเป็นต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในกลไกการตรวจสอบแล้วเชื่อมั่นในขั้นตอนการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ประชาชนเป็นแนวร่วมให้ภารกิจนี้ประสบผลสำเร็จค่ะ สำหรับการสัมมนาสาธารณะเรื่องยุทธศาสตร์การป้องกันการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเชิงรุกในครั้งนี้นะคะได้มีโอกาสเชิญนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้าร่วมบรรยายถึงการบริหารจัดการที่โปร่งใสเพื่อกรุงเทพที่ดีกว่าด้วย เราได้รับข้อมูลที่น่าสนใจค่ะว่าสิ่งที่สำคัญคือความไว้ใจหรือ trust เพราะถ้าหากประชาชนหรือพนักงานไม่ไว้ใจเราการทำงานจะมีประสิทธิภาพได้อย่างไร ถ้าหากไม่ไว้วางใจไม่เป็นหนึ่งเดียวกันก็จะเกิดกระบวนการตรวจสอบกันเองขึ้นมามากมายความไว้วางใจจะมาจาก2องค์ประกอบด้วยกันค่ะนั่นคือตัวผู้บริหารเองต้องเก่งมีความรู้ในสิ่งที่ทำในระดับหนึ่งต้องมีความน่าเชื่อถือหรือพฤติกรรมที่ดีแต่ถ้าเกิดเริ่มต้นด้วยความไม่โปร่งใสเพราะฉะนั้นแน่นอนความไว้วางใจก็จะไม่เกิดขึ้นจึงยากต่อการบริหารงาน ในช่วงบริหารงานที่ผ่านมาสร้างความโปร่งใสเพื่อให้เกิดความไว้วางใจ และพบ 8 องค์ประกอบที่สำคัญ ได้แก่ ความตั้งใจจริง ต้องชัดเจนเรื่องความโปร่งใสในนโยบายที่พูดและปฏิบัติ ไม่ยอมต่อการทุจริตคอร์รัปชัน ส่วนเรื่องที่ 2 นั่นคือการทำตามที่พูดไว้ในนโยบายต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ห้ามรับของขวัญ ห้ามรับเลี้ยง ซึ่งหัวหน้าก็ต้องปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างด้วย เรื่องที่ 3 คือต้องยุติธรรม โปร่งใสในการสร้างความสมดุลของข้อมูล และเปิดเผยข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น นโยบาย Open Data เปิดเผยข้อมูลต่างๆของภาครัฐ ให้พี่น้องประชาชนได้เห็น รวมถึงติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณ การทุจริตคอร์รัปชันก็จะเกิดขึ้นได้ยาก ซึ่งก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็มีนโยบาย 216 เรื่อง ซึ่งก็มีการนำขึ้นเว็บไซต์เพื่อให้ประชาชนติดตามการทำงาน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ ส่วนเรื่องที่ 4 นั่นคือเรื่องของการกระจายอำนาจสู่ประชาชน ถือเป็นการสร้างความโปร่งใส ระหว่างฝั่งภาครัฐที่มีอำนาจกับประชาชนที่ถูกเอามาเปรียบ ซึ่งก็มีแอปพลิเคชัน Traffy Fondue ของสวทช ที่ใช้งานง่าย ให้พี่น้องประชาชนถ่ายรูป รวมถึงเขียนเรื่องร้องเรียนแจ้งปัญหาต่างๆ ล่าสุดมีทั้งหมด 128,000 เรื่องค่ะ ได้รับการแก้ไขไปแล้ว 65,700 เรื่อง โดยไม่จำเป็นต้องลงนามในคำสั่ง เพราะทางสำนักงานเขตไม่อยากจะให้ค้างงาน ส่งผลทำให้ตัวชี้วัดของเขตมีปัญหาได้ ในขณะที่อีก 30,000 กว่าเรื่อง ก็จะมีการส่งต่อให้หน่วยงานอื่นที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจของกทม ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้ก็จะมาเชื่อม Traffy ไร้รอยต่อ โปร่งใส เป็นประชาธิปไตย เพราะคำร้องของแต่ละคนเกิดความเท่าเทียมกันนั่นเองสำหรับเรื่องที่ 5 ต้องมีระเบียบขั้นตอนชัดเจน ลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เพื่อความโปร่งใส โดยมีแนวคิดที่จะทำจุดเดียวจบในการยื่นเรื่องและการส่งต่อข้อมูลระบบออนไลน์ โดยไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากัน และแบบนี้ล่ะค่ะจะทำให้เกิดความโปร่งใส เพราะไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจนั่นเอง สำหรับเรื่องที่ 6 คือต้องไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ เรื่องที่ 7 ความยุติธรรมในการแต่งตั้ง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดไม่มีความยุติธรรมในการแต่งตั้งในการโปรโมทพนักงาน สุดท้ายแล้วความไม่โปร่งใสก็จะตามมาส่วนเรื่องสุดท้ายต้องทำงานเป็นทีม มีอุดมการณ์ร่วมกันที่จะไม่อดทนต่อความไม่โปร่งใส ทุจริตคอร์รัปชัน คุณผู้ชมคะการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตในระดับสูงรุ่นที่ 13 หรือนยปส 13 นี้นะคะ จะมุ่งเน้นเรื่องของการเดินหน้าสร้างความตระหนักรู้ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าทุกคนมีส่วนสำคัญในการที่จะป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยต้องมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันแล้วเราจะสามารถขจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทยได้ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ